ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
หากชีวิตคือการดิ้นรน
ครูเบลลี่มาแล้ว
คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป
เจอกันยามดึกอีกเช่นเคยนะจ๊ะ
ให้เราดูเส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไป
ให้ถึงที่นั่น
เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ให้เรียนรู้ใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน ต้องช่างฝันเท่านั้นเถอะ ไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตพิเศษนะคะทุกคนจ๋า
ที่ทน
นะคะ มาฟังครูเพอรี่แบ่งปันนะ
คือสิ่งที่ได้มาเท่านั้น
เหมือนกันทุกที่
เพียงใจที่มีให้มัน
ภาพชัดเสียงชัดนะคะ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ
ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ มาครูพลีมาแล้วนะจ๊ะ นักเรียนทั้งหลายนะคะ
ปัญหาเข้ามาถาโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย
ภาพชัดเสียงชัดนะคะ
ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิต
คือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ใจตั้งมั่น
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
มี I
ช่างฝันเท่านั้น
love you
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟังฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งที่ได้มาเท่านั้น
เหมือนกันทุกที่ เต็มใจที่มีให้มันคงเข้าไว้
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
แล้ว
แล้วไปให้
ถึงที่จุดหมาย
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้น
แล้ว
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเจอกันยามดึกนะคะ มาเด้อ ผู้ใดอยากจะเป็นคนพิเศษนะคะ ใครที่อยากจะเป็นคนพิเศษนะไม่อยากเป็นคนที่เกิดมาแล้วเสียชาติเกิดเข้ามาฟังไลฟ์ครูเพอรี่เลยค่ะ เหมาะกับคุณแล้ว ใครคนไหนที่อยากจะนะคะ สำเร็จแบบรวดเร็วสปื๊ดสปาร์ตในชีวิตนะ เข้ามาในไลฟ์ครูเพอรี่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้ไม่กัดนะคะ ครูฉีดยาแล้วนะจ๊ะ ให้มันคงเข้าไว้ วันนี้คีย์เด็ดมากๆเนาะ คีย์เด็ดมากๆเลย เหมาะกับคนที่ติดตาม เหมาะกับคนที่ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่มี ถ้าคุณพลาดคีย์นี้ไป คุณก็เสกไม่ได้นะคะ คุณก็เสกไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่เป็นสายเสกจริงๆ คีย์นี้ หัวข้อนี้ คลิปนี้ เหมาะกับคุณค่ะนะคะ ไปให้ถึงที่จุดหมาย มากันด้วยพี่เสก คนสู้ชีวิต คนสู้ชีวิตนะคะ อย่างครูเพอรี่เลย แน่นอนที่สุดเนาะ คนที่มาย้อนดูเยอะแยะมากมายเลย ครูเพอรี่ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นกับผลลัพธ์มากๆเลยเนาะ ตื่นเต้นกับผลลัพธ์ของทุกคนมากๆเลยนะ พอบอกได้เลยว่านะ ใครที่บุญเสมอได้เจอกันอยู่แล้ว ได้เข้ามาฟังกันอยู่แล้ว เพราะครูเพอรี่นะ เมื่อก่อนไม่ใช่คนที่คุยเก่งอะไรนะคะ ดังนั้นคือสิ่งที่เอามาแบ่งปันทุกคนเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะจ๊ะ ไม่มีน้ำอย่างแต่อย่างใดนะจ๊ะ เนื้อเนื้อเน้นเน้นนะคะ เนื้อเนื้อเน้นเน้นความลับเน้นเน้นไปเลย
อัปเกรดความสปอร์ตให้โคโรล่าอัลติสใหม่ เพิ่มลุคดุดัน เท่ไม่ซ้ำ ผ่อนเพิ่มเพียง 262 บาทต่อเดือน
โอเค มาค่ะ วันนี้บอกได้เลยว่าคีย์เด็ดมากๆ เหมาะมากๆกับคนที่เนาะ ใครที่รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะ กฎแรงดูดกฎจักรวาลคือกฎวิทยาศาสตร์ที่ปกครองโลกใบนี้นะคะ คือกฎวิทยาศาสตร์ที่ปกครองโลกใบนี้ ดังนั้นทำไมถึงมีคนเพียง ดังนั้นทำไมคนสำเร็จถึงมีเพียง 10% และคนที่ล่วงรู้กฎนี้ก็มีเพียง 10% ส่วนคนอื่นๆที่เขารู้บางทีเขาใช้ไม่เป็นบางทีเขาคิดว่ามันงมงายมั่งละโน่นนั่นนี่มั่งละนะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะรู้หรือเราไม่รู้เราก็ได้ใช้มันอยู่แล้วนะคะ เพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเป็นกฎที่ปกครองโลกใบนี้ มันจะทำงานด้วยความรู้สึกและอารมณ์ของเราและคลื่นแห่งการสั่นสะเทือนสิ่งที่เราส่งออกไปยังจักรวาลแห่งนี้ มันจะไปจับคู่กันในสิ่งที่เราปรารถนาต้องการนะคะในสิ่งที่เราส่งคลื่นแบบไหนออกไปนะคะ ดังนั้นทำไมถึงมีทั้งคนที่สำเร็จและคนที่ไม่สำเร็จที่รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วเอาไปใช้ไม่เห็นผล ส่วนคนที่ใช้ที่เห็นผลก็เห็นผลเอาเห็นผลเอาได้ดีได้ดีถ้าคุณได้ปลดล็อกสิ่งนี้ไปนะคะถ้าคุณได้มีการเนาะในหัวข้อของวันนี้เลย เทคนิควางใจยังไงให้ได้ผลนะคะไม่สับสนในการใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะทุกคนค่ะเนาะเทคนิควางใจยังไงเนาะ แน่นอนที่สุดคนที่อยากจะสำเร็จคนที่เป็นคนที่เข้ามาใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะทุกคนค่ะ จะเป็นคนพิเศษ ทำไมครูเบอรี่พูดอย่างนั้นเนาะเพราะเป็นคนพิเศษที่เขาอยากจะไปสู่ความสำเร็จในชีวิตที่แบบโคตรง่ายโคตรไวและไม่ต้องเสียเวลาในการเดินหลงทางไม่ต้องเสียเวลาในการไปเดินเป็นมนุษย์ <laughs> ครูเบอรี่พูดอะไรเนาะ นะคะซึ่งครูเองเรียนมาเยอะแล้วนะคะดังนั้นคือถ้าใครที่ฟังกันไม่รู้เรื่องคุณจะต้องไปฟังก่อนเลย The Secret มหากาพย์21 วันของแม่ครูสตาร์และนิวรอนนะจ๊ะแล้วคุณจะเก็ต แล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะเปิดใจว่าแท้ที่จริงแล้วมันมีจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าที่ครูสีตาเขาออกมาพูดที่หลายๆคนเขาออกมาพูดที่ครูกฎแรงดูดกฎจักรวาลเยอะแยะมากมายเลยบนโลกใบนี้เนาะ เขาออกมาพูดนั่นมันคือเรื่องจริงนะคะนั่นมันคือเรื่องจริงบนโลกใบนี้และมันมีมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วด้วยเนาะนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้เข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจ้ะนะคะ คุณเป็นคนที่ จะหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะหมดเวรหมดกรรมแล้วเมื่อคุณอนุญาตตัวคุณเองนะคะโอเคเริ่มเลยนะคะทุกคนจ๋า เนาะเนื้อเน้นๆครูพอลี่เป็นคนที่พูดไทยได้เป็นไทยได้ชัดเจนมากๆไม่ต้องแปลแล้วส่งตรงถึงจิตใต้สำนึกทันทีเลยสามารถที่จะกลืนกินเข้าไปได้เลยและเอาไปใช้งานได้เลยนะจ๊ะนะคะทุกคนค่ะโอเคนะ แน่นอนที่สุดครูเพอรี่เองเป็นคนที่บ้านนอกคอกนาแต่ทำไมถึงเป็นคนที่ไม่ยอมย่อท้อกับชีวิตเพราะเราเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ศึกษาหาความรู้เราชอบที่จะไปอ่านหนังสือของคนสำเร็จเราชอบที่จะไปอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวตนเยอะแยะมากมายเลย เข้าคอร์สเข้าแคมป์สัมมนาโน่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายเลยพาตัวเองไปเข้าตลอด แต่นะคะตอนที่ไปเข้ามันก็มีพลังนะตอนที่ไปเข้ามันก็มีพลังแต่พอออกมาแล้วมันหมดพลัง ออกมาแล้วมันหมดพลังมันเป็นเพราะสิ่งใดนะคะ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเพราะนะคะมันเป็นเพราะง่ายมากๆมันเป็นเพราะข้างในตัวเรานั่นแหละนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลให้เห็นผลวันนี้คุณจะต้องเอาเคล็ดลับของการกฎแห่งการวางใจเอาไปใช้นะคะทุกคนค่ะ แน่นอนที่สุดเนาะครูพลีเองเมื่อก่อนเป็นคนที่ตะกะเยอะเป็นคนคิดเยอะเป็นคนเชื่อยาก ถ้าไม่เห็นถ้าไม่มีเหตุมีผลก่อนถ้าไม่เห็นจริงๆจะก่อนก็จะไม่เชื่อนะคะจะเป็นคนแบบนั้นและจะเทรนตัวเองมาแบบนั้นตลอดดังนั้นทำไมนะคะ เราถึงแบบว่าครูพลีถือว่าตัวเองยังช้าอยู่นะในการที่จะดึงดูดนะคะ แต่นะคะ แต่ ถึงแม้ว่าจะช้าแต่เราบอกกับตัวเราว่า เฮ้ยกูจะเอาชีวิตใหม่ฉันจะเอาชีวิตดีๆอ่ะ ฉันจะเอาชีวิตดีๆดังนั้นนะคะครูเพอรี่จึงสรรหาและเรียนรู้และเพิ่มความเชื่อให้กับตัวเราเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นดังนั้นคือทำไมถึงดึงดูดได้นะคะ แน่นอนที่สุดถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ สวัสดีค่ะ ฝรั่งเศสชัดเจนนะคะพี่ครูดงรักนะคะ เนาะแน่นอนที่สุดนะคะครูพอลี่เริ่มเลยเนาะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจะต้องมีข้อนี้กฎแห่งการวางใจคุณจะวางใจและเชื่อมันมากขนาดไหนเมื่อคุณไปเรียนรู้ในการที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ เรียนรู้ถึงการนะคะอย่างที่นะ ขอบคุณค่ะ อย่างที่ถ้าใครที่ได้ติดตามกันอ่ะคุณจะรู้อยู่แล้วถ้าคุณยังไม่รู้คุณก็ไปดูได้ใน The Secret นะคะทุกคนค่ะ เนาะมันเกิดจากความเชื่อมันเกิดจากความรู้สึกมันเกิดจากการที่เราใส่อารมณ์และใส่คลื่นแห่งการสั่นสะเทือนออกไปคุณคิดดีคุณก็ได้ดีคิดดีพูดดีทำดีรู้สึกดีผลลัพธ์เท่ากับดี คิดลบมองลบมองคนอื่นในแง่ลบคิดแต่แบบ อิจฉาโน่นนั่นนี่ อะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆผลลัพธ์ก็คือติดลบนะคะ ดังนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมคุณถึงดึงดูดไม่ได้อย่าแปลกใจว่าทำไมชีวิตฉันก็มาเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลกับคนอื่นทำไมฉันถึงดึงดูดไม่ได้เพราะคุณยังมีคลื่นลบอยู่นะคะเพราะคุณยังมีคลื่นลบๆอยู่บางคนนะ ถ้าเป็นบางคนที่แบบว่าเนาะใส่ใจที่จะเรียนรู้ใส่ใจที่จะศึกษาใส่ใจที่จะมองดูตัวเองว่าฉันไปถึงไหนแล้วฉันลบจริงหรือเปล่าฉันบวกจริงหรือเปล่านะคะ คุณก็โชคดีไปแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฉันแบบ ฉันมั่นใจว่าฉันบวกแต่จริงๆแล้วตัวเองลบอันนั้นก็น่ากลัวนะคะอันนั้นก็น่ากลัวมากๆถ้าคุณไม่รู้ตัวคุณเองเนาะ ดังนั้นคือนะอารมณ์และความรู้สึกนะคะคุณปล่อยคลื่นอะไรออกไปคุณก็จะได้แบบนั้น คุณอยากจะดึงดูดได้คุณปล่อยคลื่นที่มันดึงดูดได้หรือยังนะคะ ปล่อยคลื่นบวกหรือยังปล่อยคลื่น กตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณหรือยังนะคะทุกคนค่ะเนาะ คลื่นลบก็คือติดลบติดหนี้ติดสินทำไมคุณถึงยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่เพราะคุณมีคลื่นลบอยู่หรือเปล่าคุณยังเป็นคนที่ไม่ได้ยินดียินร้ายกับใครยินดีกับใครไม่เป็นอยู่หรือเปล่า และคุณยังมีคลื่นแห่งการกังวลสงสัย นะคะเป็นคนที่เชื่อยากเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่เชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดนะคะเหมือนครูเพอรี่เองเมื่อก่อนเป็นคนที่เชื่อยากมากๆนะคะต้องมีเหตุมีผลต้องมีตรรกะโน่นนั่นนี่ต้องให้ฉันเห็นกับตาก่อนฉันถึงจะเชื่อนะคะ ดังนั้นเนาะทำไมครูเพอรี่ถึงบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ยังช้าอยู่ แต่บอกได้เลยว่าครูเพอรี่ไม่เคยยอมจำนน ในเมื่อถ้าคนมันตัดสินใจที่จะสำเร็จมันก็จะต้องขวนขวายและหาวิธีการที่ว่าจะมาใส่อะไรให้ความเชื่อของตัวเราเองนั้นมันมั่นคงให้เรานั้นเชื่อสนิทใจนะคะว่ากฎแรงดูดกฎจักรวาลมีจริงนะทุกคนค่ะนะคะ เนาะดังนั้นทำไมมันถึงมีถึงทั้งคนที่สำเร็จไวและคนที่ไม่ได้สำเร็จอะไรเพราะคุณเป็นคนเชื่อยากคุณอาจจะเป็นคนเชื่อยากเหมือนครูเพอรี่อยู่หรือเปล่านะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ตะกะเยอะอุ๊ยกูต้องเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะโน่นนั่นนี่มันใช่ปะวะโน่นนั่นนี่อยู่คุณก็จะไม่ได้นะคะ เทคนิควางใจในวันนี้ก็คือนะคะทุกคนคะ คุณมาเอาไปเลยเทคนิคการวางใจถ้าคุณเป็นคนที่เนาะ เชื่อยาก คิดลบคิดลบอยู่แล้วยิ่งเชื่อยากเข้าไปใหญ่ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ยิ่งตะกะเยอะเหตุผลเยอะเนี่ย <laughs> อย่าคิดว่าจะได้ดูดได้เร็วอะเนาะนะคะถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ดึงดูดได้เร็วในสิ่งที่คุณนะคะ เพราะยังมีคลื่นลบๆใช่ค่ะ จริงค่ะบางคนยังมีคลื่นลบๆเยอะเลยเนาะบางคนยังแอบไปนินทายังแอบไปอิจฉายังแอบไปส่องคนที่ตัวเองไม่ชอบอยู่โน่นนั่นนี่นะคะ อย่าทำแบบนั้นนะคะถ้าคุณอยากจะเป็นคนสำเร็จไวคุณอยากจะเป็นคนที่ดึงดูดได้ไวคุณอยากจะเป็นคนที่ได้ชื่อว่าคุณเป็นสายเสกนะคะหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นเดี๋ยวนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะ ดังนั้นการวางใจในวันนี้ที่ครูเพอรี่จะเอามาแบ่งปันนะคะ การวางใจเนาะ การที่คุณจะวางใจแน่นอนที่สุดคุณไปเรียนรู้มาแล้วคุณอยากจะดูดบ้านดูดรถดูดเงินดูดทองดูดคนรักดึงดูดคนรักดึงดูดความสุขดึงดูดยอดขายดึงดูดการเงินการงานทุกสรรพสิ่งทั้ง6ด้านในชีวิตของคุณเลย แต่คุณก็ทำตามเขานั่นแหละคุณก็เขียนหรือคุณจะมองภาพหรือคุณจะเป็นสายพูดสายภาพสาย acting หรือใดๆก็แล้วแต่เนาะคุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณมานั่งสงสัย อยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะมาว่าเอ๊ะที่ฉันแบบว่าเขียนแล้วฉันดูบ้านแล้วฉันดูรูปบ้านแล้วฉันดูรูปรถแล้วฉันดูคนรักของฉันแล้วฉันดูแล้วฉันอยากได้ผู้ชายแบบนี้จังเลยโน่นนั่นนี่ฉันดูแล้วแต่ทำไมมันยังไม่มาอีกวะ นะคะ เท่ากับว่าคุณ cancel แล้วเรียบร้อยเพราะคุณมานั่งสงสัยคุณไม่ได้เชื่อใจเลยสักนิดนึงนะคะแม้แต่การที่คุณไม่ได้เชื่อใจวางใจแม้แต่เพียง 0.0001% คุณก็ cancel ไปแล้วเรียบร้อยคุณจะวางใจได้ยังไงนะคะ ก็วางใจอะค่ะทุกคนนะคะวางใจก็คือวางใจว่ามันมาแน่นอนมันได้แน่นอนวางใจไปเลยว่าคุณมี background ที่ดีคุณมี back หลังคุณมีพ่อจักรวาลคุณมีคนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่อะคุณมีคนที่คอยหนุนหลังคุณอยู่อะพูดเหมือนมาเฟียเลยนะ <laughs> นะ ให้คุณคิดแบบนี้ไปเลยว่าคุณมีคนที่ คอยหนุนหลังคุณอยู่เนาะคุณเป็นลูกรักจักรวาลคุณเป็นลูกคุณหนูคุณเป็นลูกมาเฟียหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อะไรที่มันจะทำให้คุณสบายใจและคุณคิดไปเลยว่าโอ๊ย ฉันได้แน่นอนอะ เพราะยังไงพ่อก็จัดให้ฉันแน่นอนเพราะฉันเป็นลูกรักเพราะฉันเป็นคนโปรดเพราะฉันเป็นคนที่แบบว่า ฉันเป็นคนที่คู่ควรที่สุดอะฉันเป็นคนที่แน่นอนที่สุดฉันต้องได้สิ่งที่ดีสิ่งที่ฉันปรารถนาฉันได้แน่นอนวางใจไปเลย วางใจเอาง่ายๆเนาะวางใจง่ายๆแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคนค่ะอย่าเหตุผลเยอะตะกะเยอะเนาะวางใจไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะวางใจไม่ได้คุณก็ไม่ใช่สายเสกไงวางใจไม่ได้คุณก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แบบมนุษย์ธรรมดา บอกได้เลยคนที่ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ ใช่ค่ะ คนที่ใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะครูเพอรี่บอกได้เลยนะคุณคือคนพิเศษค่ะถ้าคุณอยากจะเป็นคนพิเศษคุณอยากจะเป็นคนที่แบบว่าเหนือมนุษย์คุณอยากจะเป็นคนที่ เอ้ยฉันมีความคิดฉันมีจินตนาการอันบันเจิดอันบันเจิดเลิศเลอฉันไม่ใช่คนธรรมดาที่แบบเดินดินต๊อกต๊อกอะที่แบบเดินดินใช้วิธีการของมนุษย์อะนะคะคุณจะเป็นคนที่สำเร็จได้รวดเร็วสเปิร์ตสปาร์ตคุณมีวิชาความรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลคุณเอาไปใช้นะคะคุณเอาไปใช้แล้วคุณจะต้องวางใจให้ได้เชื่อมั่นเชื่อใจวางใจให้ได้ว่าพ่อสนับสนุนคุณอยู่วางใจให้ได้ว่าคุณจะคิดว่าจักรวาลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นอะไรที่คุณนับถืออยู่ก็ได้ว่าเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆเขาจะมาช่วยคุณอยู่แล้วนะคะ ให้คุณวางใจแบบนี้ไปเลยและวางใจอีกอย่างหนึ่งก็คือนะทุกคน ครูเพอรี่เป็นคนที่เล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งนะ คือสมัยก่อนเป็นคนที่พูดน้อยเป็นคนตะกะเยอะ เป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก <laughs> เพื่อนจะให้ฉายาแบบนี้แต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่เราเอามาพูดอ่ะ คือมันก็มาจากการที่เราปลดล็อกตัวเองด้วยนะคะ เราเอามาพูดและเอามาจากคอร์สของแม่ครูสตาคลิปของแม่ครูสิตาเนาะนะคะ วางใจง่ายๆที่ครูพอลี่จะสรุปให้ทุกคนดูนะคะวางใจง่ายๆเลยนะ บางคนน่ะชีวิตดีอยู่แล้วนะบางคนชีวิตดีดีอยู่แล้วแต่ชอบไปมองหาแต่สิ่งที่ตัวเองขาด ชอบไปมองหาแต่สิ่งที่แบบว่าอุ๊ยฉันอยากจะมี10 ล้านคุณ มีบางคนมีเงินเก็บเป็นล้านเป็นแสนหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยชีวิตดีอยู่แล้วแต่ไปชอบไปมองหาชอบไปมองแบบสิ่งที่คืออยากได้มากกว่านี้หรือว่าอยากจะได้แฟนแบบคนนั้นจังเลยอยากจะมีแฟนหล่อๆแบบนั้นจังเลยแต่ว่าฉันมีแฟนแก่หรืออะไรประมาณนี้ นะคะนั่นก็คือเนาะเราไม่ได้พอใจในสิ่งที่เรามีและเราก็ไม่ได้วางใจและเราก็ไม่ได้เชื่อใจในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราอยากจะได้ก็เหมือนกันนะคะ วางใจแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคนครูพลีจะยกตัวอย่างมาให้ดูเนาะให้คุณวางใจแบบนี้ไปเลย คุณวางใจไปเลยว่าคุณมีแฟนเนาะคุณแต่งงานใช่ไหม <laughs> คุณแต่งงาน และแน่นอนที่สุดคุณคิดว่า คุณแต่งงานเสร็จแล้วอ่ะ เขาแต่งงานกับคุณเสร็จแล้วเขาจะเอาคุณไปแค่เป็นแม่เฉยๆกราบไหว้หรือเปล่านะคะ คุณวางใจไปเลยว่าแน่นอนที่สุดเนาะ เขารักคุณแล้วอ่ะ เขารักคุณแล้วนะคะเขารักคุณแล้วครูพลีพูดถึงเรื่องอะไร <laughs> กะว่าจะยกตัวอย่างให้ง่ายที่สุดคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะ เอาง่ายๆคุณวางใจคุณมีแฟนแล้วอะนะคะ คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าเขาคุณมั่นใจแน่นอนว่าคนคนนี้โอ้ยฉันรักคนคนนี้ฉันเสน่หากับเขาอะแน่นอนที่สุดคุณก็จะต้องอยากที่จะกอดอยากที่จะหอมเขาใช่ไหมคุณก็มั่นใจไปเลยวางใจแบบนั้นไปเลยว่าคืนนั้นคุณเรียบร้อยคุณเสียตัวน้อยนอน <laughs> นะครูพอดี อธิบายได้ชัดเจนไหม <laughs> นะคะทุกคนครูพอดีเป็นคนตลกเนาะพยายามที่จะ ยกสิ่งที่ว่าคุณจะเห็นผลได้ชัดเจนที่สุดเขาจะเอาคุณไปแบบว่าไปกราบไหว้เฉยๆหรือเปล่าถ้าเขาแต่งคุณเป็นเมียแล้วแน่นอนที่สุดคุณเสียตัวแน่นอนนะจ๊ะ <laughs> คุณเสียตัวแน่นอนนั่นแหละคือการวางใจแบบนั้นไปเลยว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่ และวางใจประมาณว่านะคะคุณสั่งอาหารไปแล้วคุณสั่งแล้วจักรวาลแห่งนี้ค่ะเป็นเหมือนแคตตาล็อกของคุณเนาะคุณสั่งอะไรคุณมีร้านอาหารคุณมีรีสอร์ทของคุณอะ แน่นอนที่สุดคุณสั่งอาหารคุณก็จะต้องได้กินมันอยู่แล้ววางใจแบบนี้ไปเลยเชื่อใจและมั่นใจในจักรวาลไปเลยว่ายังไงยังไงคุณก็ได้แน่นอนในสุดสิ่งที่คุณปรารถนานะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะครูเบอรี่อธิบายไม่ค่อยจะเก่ง <laughs> แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจทุกคนน่าจะ get มากๆนะจ๊ะทุกคนค่ะนะคะวางใจเชื่อใจและวางใจไปเลยอย่าคิดเล็กคิดน้อยอย่าถามหาเหตุผลเยอะ นะคะอย่าถามหาเหตุผลเยอะสวัสดีคุณศิริรัตน์ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะครูเบอรี่ไม่ได้ทักเนาะแต่ว่ารักทุกคนนะจ๊ะบอกได้เลยว่าให้จากหัวใจให้จากสิ่งที่เราแบบปลดล็อกและให้จากสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นความรู้มันเป็นทางลัดของชีวิตนะทุกคนถ้าใครคนไหนที่คุณเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะคุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว คุณเป็นคนพิเศษคุณเป็นคนที่เสกได้สร้างได้ในชีวิตอยู่แล้วนะคะ เหลือแค่อีกนิดเดียวเท่านั้นคุณแค่เชื่อเชื่อให้มากตอกย้ำให้มาก ตอกย้ำให้มากถึงความเชื่อของคุณขอบคุณมากค่ะ สวยมาก นะคะเพราะเมื่อเรามีความสุขความสุขมันจะเปล่งออร่าออกมาทำให้เราสวยขึ้นนะจ๊ะทุกคนค่ะดังนั้นคือเชื่อใจและวางใจไปเลยอย่าเหตุผลเยอะอย่าตะกะเยอะนะคะอย่าจะเป็นสายเสกตอกย้ำความเชื่อตอกย้ำความเชื่อเข้าไปใส่ความเชื่อเข้าไปเยอะๆเพราะสิ่งที่เราบางทีบางสิ่งบางอย่างทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะเนาะบางสิ่งบางอย่างการที่เราบางทีบางคนอ่ะจะตกงานก็ยังได้งานทำบางคนเงินจะหมดก็ยังมีเงินเข้ามานั่นก็คือนะคะจักรวาลเขาเกื้อกูลเขาสนับสนุนเราอยู่แล้วทุกทิศทุกทางไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่มันจะมีเข้ามาให้คุณอยู่แล้วเมื่อคุณเป็นคนที่คิดบวกตีบวกให้เยอะๆใส่แต่เรื่องราวดีๆอยู่ในลู่ของเรานะคะและใส่แต่ความหมายดีๆเป็นคนที่คิดดีพูดดีใส่คลื่นดีๆคลื่นบวกๆนะคะทุกครั้งที่จะปี๊ดก็จะต้องนะคะ อารมณ์เย็นให้ได้และไปนั่งสมาธินะคะ เพราะอารมณ์คือตัวกำหนดอนาคตของเรานะคะ บอกกับตัวเองไปเลยว่าฉันคือคนที่เสกได้ฉันคือคนที่โคตรโชคดีที่สุดเนาะเชื่อใจและวางใจไปเลยว่าฉันมี background ฉันมี background ที่โคตรยอดเยี่ยมฉันมีพ่อจักรวาลฉันมี พ่อจักรวาลหรือสุดที่รักหรือใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมั่นใจว่าคุณจะได้แน่นอนของขวัญที่คุณอยากจะได้ของขวัญที่สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขทุกสรรพสิ่งคุณได้มันมาแน่นอนเมื่อคุณวางใจนะจ๊ะไม่สงสัยใดๆเลยนะคะใส่ความเชื่อเข้าไปให้มากๆเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่เชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดนะจ๊ะทุกคนค่ะดังนั้นคืออยากจะเป็นสายเสกจงเชื่อใจและวางใจให้ได้ 100% เมื่อนั้นเมื่อไหร่ที่คุณวางใจได้คุณจะเสกได้แน่นอนสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันมันมาแน่นอนจินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลังเสมอคิดฝันในสิ่งที่เราอยากจะได้และวางใจให้ได้ 100% นะคะวางใจให้ได้แล้วสิ่งที่คุณอยากจะได้มันจะมากองตรงหน้าคุณนะคะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันถึงเมื่อคุณนะคะสามารถที่จะมองเห็นมันคุณก็จะได้ถือมันในมือแน่นอนนะจ๊ะดังนั้นคือไปต่อเสมอนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดวางใจเชื่อใจให้ได้แล้วคิดบวกอย่าไปมองเรื่องราวลบอย่าลบอย่าไปมองในสิ่งที่เราไม่ปรารถนา นะคะเพราะจิตใต้สำนึกเราเขาจะเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานในสิ่งที่เราไปมองสิ่งที่เราไปเสพว่าเขาจะรู้ว่าแล้วมันจะเก็บเข้าไปในสมองของเราแล้วมันจะเกิดขึ้นนะทุกคนนะคะดังนั้นคือมองแต่สิ่งที่เราอยากจะได้มองแต่สิ่งที่เราปรารถนาเสพแต่สิ่งที่เราอยากจะได้และเชื่อใจวางใจว่าคุณได้มันมาแน่นอนนะจ๊ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสั้นๆคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะจ๊ะเชื่อใจและวางใจให้ได้นะคะ 100% คุณเสกได้สร้างได้แน่นอนค่ะง่ายๆสบายๆนะคะ ไปแล้วค่ะ Love you.